สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านณัฐแทรกเตอร์ ร้านรถไถมือสองนะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เซลล์พี่ภานะคะ มีรถมาให้พี่ชมหนึ่งคันนะคะ คันนี้จะเป็นยันม่านะคะ สามสิบเก้า แรง รุ่น อี เอฟ สามเก้าสาม พรีเมียมล้อทองนะคะ เป็นรถจดทะเบียนปี หกสอง ค่ะ ใช้งาน สองพันหกร้อย กว่าชั่วโมง สภาพเครื่องเกียร์เรียกได้ว่าดีมากเลยนะคะ แล้วก็สีโดยรอบคันนะคะ ก็สีเดิมทั้งคันเลยนะคะ เบาะแผ่นหลังคายางเดิมยังสวยๆนะคะ อุปกรณ์มีให้สองอย่างใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนค่ะ คันนี้นะคะพิเศษค่ะ สามารถตัดสดได้หรือว่าจะดาวจะผ่อนรายปีก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถผ่อนดาวได้นะ ขอย้ำให้ทักหาพี่ภานะคะ เดี๋ยวพี่ภาให้เบอร์โทรไว้ในคลิปนี้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า สอง หก เข้ามาทดลองขับที่หน้าร้านณัฐแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ มาเจอกันที่หน้าร้านค่ะ